iOS 8.2 เวอร์ชัน Release Candidate พร้อมอัปเดตแล้ว เวอร์ชันเต็มจะปล่อยออกมาในสัปดาห์หน้า ศาลบราซิลยกเลิกคำสั่งที่ Apple ต้องเปิด sideload บอกเป็นคำสั่งที่เร่งเกินไป Apple กำลังเผชิญปัญหาในการพัฒนา Apple Intelligence ในจีน iPhone SE 4 จะเป็นรุ่นราคาถูกที่สุดที่มาพร้อมกับ Apple Intelligence ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iOS 8.2 เวอร์ชัน Release Candidate พร้อมอัปเดตแล้ว คาดว่าเวอร์ชันเต็มจะปล่อยออกมาในสัปดาห์หน้า Apple ปล่อยระบบปฏิบัติการ iOS 8.2 RC Release Candidate ออกมาแล้ว โดยเป็นเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ที่เข้าร่วมโปรแกรมทดสอบของ Apple สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งผ่านระบบ OTA Over the Air Release Candidate เป็นเวอร์ชันสุดท้ายของการพัฒนา หมายความว่า Apple มีแนวโน้มที่จะปล่อย iOS 8.2 เวอร์ชันเต็ม ให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตในสัปดาห์หน้า คาดว่าเป็นวันที่ 9 ธันวาคมนี้ iOS 8.2 มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆให้กับ Apple Intelligence ได้แก่ Genmoji Image Playground Image One และประสาน Siri เข้ากับ ChatGPT รวมถึง Lighting 2 จะได้รับตัวเลือกเพิ่มเติม ทำให้มีความยืดหยุ่นยิ่งขึ้น ขณะที่ iPhone 16 Series จะได้รับฟีเจอร์ Visual Intelligence ซึ่งใช้ Camera Control เพื่อระบุและให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัตถุและสถานที่ อย่างไรก็ตามฟีเจอร์ต่างๆของ Apple Intelligence ใน iOS 8.2 รองรับการใช้งานเฉพาะ iPhone 15 Pro iPhone 15 Pro Max iPhone 16 Series ทั้ง 4 รุ่น ขณะที่ iPadOS 8.2 และ macOS Sequoia 15.2 จำเป็นต้องใช้ iPad หรือ Mac ที่มีชิป A17 Pro หรือ M Series ศาลบราซิลยกเลิกคำสั่งที่ Apple ต้องเปิด sideload และจ่ายเงินนอกเหนือ App Store ได้ใน 20 วัน บอกเป็นคำสั่งที่เร่งเกินไป ก่อนหน้านี้หน่วยงานกำกับดูแลการแข่งขันของบราซิล ได้ออกคำสั่งให้ Apple ต้องเปิด App Store ให้นักพัฒนาสามารถเพิ่มวิธีจ่ายเงิน โดยไม่ต้องใช้ระบบ In-App ได้ รวมทั้งเปิดให้นักพัฒนาสามารถเผยแพร่วิธีดาวน์โหลดแอปผ่านช่องทางอื่นได้ด้วย มีกำหนดเวลาใน 20 วัน มิฉะนั้นอาจจะถูกปรับสูงสุดวันละ 250,000 เรอัล ประมาณ 1.5 ล้านบาท Apple ได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาล โดยบอกว่าการแก้ไขระบบให้รองรับตามคำสั่งนโยบายภายในเวลา 20 วันนั้น ไม่มีทางเป็นไปได้ เพราะมีรายละเอียดทางเทคนิคหลายอย่างที่ซับซ้อน แม้ตอนนี้จะทำได้แล้วในกลุ่มประเทศ EU รวมทั้งบอกว่าคำสั่งจะเพิ่มความเสี่ยงด้านความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวผู้ใช้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องแลกกัน ล่าสุดศาลรัฐบาลกลางของบราซิล ตัดสินให้ยกเลิกคำสั่งของหน่วยงานกำกับดูแลการแข่งขันแล้ว โดยให้เหตุผลว่าระยะเวลา 20 วันนั้นเร่งเกินไป และไม่มีความจำเป็นต้องกำหนดเวลาสั้นขนาดนั้น อย่างไรก็ตามคำสั่งของศาลไม่ได้แปลว่า Apple จะไม่ต้องเพิ่มการเข้าถึง App Store ในบราซิลแล้ว แต่จะเป็นรายละเอียดเรื่องระยะเวลาบังคับใช้ที่อาจจะนานขึ้น ซึ่งคาดว่าหน่วยงานกำกับดูแลการแข่งขันและ Apple จะยื่นอุทธรณ์เพื่อหาข้อสรุปใหม่อีกครั้ง ที่มา 9 to 5 Mac Apple กำลังเผชิญปัญหาในการพัฒนา Apple Intelligence ในจีน ผู้ใช้ iPhone เกือบทั่วโลก เริ่มได้รับฟีเจอร์ AI ของ Apple Intelligence มาใช้งานแล้ว หลังจากอัปเดตซอฟต์แวร์ iOS 8.1 ยกเว้นในยุโรปและจีน ซึ่งล่าสุดมีรายงานว่า Apple กำลังเผชิญปัญหาในการผสานแพลตฟอร์ม Apple Intelligence เข้ากับ AI ของ Baidu เนื่องจากนโยบายความเป็นส่วนตัวของ Apple ทำให้การพัฒนา AI ในจีน กลายเป็นปัญหาที่สำคัญ โดยบริษัทในสหรัฐอเมริกาไม่อนุญาตให้อุปกรณ์รวบรวมข้อมูลจากผู้ใช้ iPhone แม้แต่ส่งคำถามที่เกี่ยวข้องกับ AI อย่างไรก็ตาม Baidu ต้องการเก็บข้อมูลไว้เพื่อวิเคราะห์และปรับปรุง AI ส่งผลให้ Apple ประสบปัญหาในการปรับ LLM โมเดลภาษาขนาดใหญ่ของ Baidu ให้เข้าใจคำสั่งและดำเนินการที่ถูกต้องในสถานการณ์ต่างๆ ได้ ทั้งนี้ Apple ถูกอ้างว่าต้องใช้โมเดล AI ที่ล้ำหน้าที่สุดของ Baidu ซึ่งเรียกว่า Vernier 4.0 มาใช้บน iPhone Mac และ iPad รวมถึงผสาน LLM เข้ากับ Siri ด้วย ที่มา The Information iPhone SE 4 จะเป็นรุ่นราคาถูกที่สุดที่มาพร้อมกับ Apple Intelligence Apple เตรียมจะเปิดตัว iPhone SE 4 ในปี 2025 อย่างเร็วที่สุด และคาดว่าจะเป็น iPhone รุ่นแรกที่นอกจากจะมีราคาถูกแล้ว ยังคุ้มเพราะพ่วงมากับการรองรับฟีเจอร์ Apple Intelligence ด้วย โดย iPhone SE 3 นั้นอัปเดตล่าสุดตั้งแต่ปี 2022 และถือเป็นรุ่นสุดท้ายที่มีปุ่ม Home Touch ID พอร์ต Lightning และจอ LCD ด้วย แต่ iPhone SE 4 รุ่นใหม่คาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ใหม่ทั้งหมดครับ ซึ่งในตอนแรกข่าวลือ iPhone SE 4 จะค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลง เพราะ Apple ตั้งใจจะมีการอัปเกรดแบบธรรมดา และเป็นรุ่นที่มีไว้ทดสอบโมเด็มภายในบริษัทเท่านั้น แต่ก็ถูกยกเลิก และนำกลับมาเปิดตัวครั้งใหญ่อีกครั้ง เริ่มจากดีไซน์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่จะมีความคล้ายคลึงกับ iPhone 14 และมีรอยบาก พร้อมความสามารถสแกน Face ID ได้ ส่วนด้านหลังคาดว่าจะมีกล้องเพียงตัวเดียวความละเอียด 48 MP เพื่อให้ทัดเทียมกับกล้องหลักของ iPhone 15 และโมดูลแฟลชด้านขวา หลังจากมีภาพเคสหลุดออกมาว่ามีช่องกล้องเป็นแนวนอน และไม่มีส่วนนูนของกล้องออกมา แต่มีเลนส์แค่ตัวเดียวที่ยื่นออกมาจากด้านหลังเท่านั้น และพอร์ต Lightning ก็ถูกเปลี่ยนเป็นพอร์ต USB-C อีกทาง Apple พยายามจะลดต้นทุนให้มากที่สุด โดยการนำส่วนประกอบของ iPhone 14 กลับมาใช้ใหม่ด้วย เพราะจะมีขนาดเท่ากับ iPhone 14 นั่นเอง อีกทาง Apple ไม่น่าจะใช้ชิป Pro ใน iPhone รุ่นประหยัด ก็เลยเหลือตัวเลือกอย่างชิป A18 ที่มีอยู่ใน iPhone 16 ในปัจจุบัน แต่ iPhone SE อาจไม่ได้รับการอัปเดตอีกครั้งจนกว่าจะถึงปี 2026 หรือหลังจากนั้น อย่างไรก็ตาม หากได้ชิป A18 จริง iPhone SE 4 ก็จะมีอายุแบตเตอรี่ใช้งานนานขึ้น ซึ่งคาดว่าจะตั้งเป้าจำหน่ายในราคาต่ำกว่า 17,000 บาท และเปิดตัวเร็วที่สุดในเดือนมีนาคม 2025 ครับ ที่มา appleinsider.com ทิมคุกเผย Apple Intelligence เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 2017 Apple เริ่มปล่อยฟีเจอร์ต่างๆ ในระบบ Apple Intelligence เมื่อปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา โดยเป็นส่วนหนึ่งของ iOS 8.1 iPadOS 8.1 และ macOS Sequoia 15.1 แต่เบื้องหลังนั้นทิมคุกยืนยันว่าบริษัทเริ่มพัฒนา AI อย่างจริงจังตั้งแต่ปี 2017 บทสัมภาษณ์ล่าสุดของทิมคุก CEO ของ Apple เปิดเผยว่างานด้าน AI ของบริษัทเริ่มต้นขึ้นในปี 2017 โดยมีการย้ายทีมพัฒนา Neural Engine จากโครงการพัฒนารถยนต์อัจฉริยะ มาทำงานด้าน Machine Learning ในผลิตภัณฑ์ของ Apple และเริ่มนำมาใช้กับ Apple Watch เป็นอย่างแรก AI ใน Apple Watch ถูกนำมาใช้ในฟีเจอร์ตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจ และล่าสุดได้ขยายให้ครอบคลุมฟีเจอร์ตรวจสอบภาวะหยุดหายใจในขณะหลับ โดยให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานเป็นพิเศษ Machine Learning ของ Apple Watch สามารถให้ข้อมูลเชิงลึกที่แม่นยำยิ่งขึ้น เกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ใช้ และตัวชี้วัดด้านสุขภาพ โดยประมวลผลข้อมูลภายในเครื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลของผู้ใช้จะปลอดภัย อย่างไรก็ตามสำหรับงานที่มีความซับซ้อนยังจำเป็นต้องมีการประมวลผลบนเซิร์ฟเวอร์เช่นเดียวกับใน iPhone นอกจากเรื่องสุขภาพ ทิมคุกยังกล่าวว่า AI ยังมีบทบาทสำคัญด้านประสบการณ์การใช้งานผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Apple ตั้งแต่การโต้ตอบกับ Siri ที่ชาญฉลาดขึ้น ไปจนถึงการแนะนำข้อความแบบคาดเดา และการจัดหมวดหมู่รูปภาพ Apple ยังลงทุนด้าน AI อย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นไปที่แอปพลิเคชันในทางปฏิบัติที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์ของผู้ใช้งาน โดยไม่กระทบต่อความเป็นส่วนตัว และน่าเสียดายที่ทิมคุกไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับฟีเจอร์ AI ใหม่ๆ ที่จะเปิดตัวในอนาคต ที่มา Why ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ